สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเราเดี๋ยวพาเที่ยวนะครับ และก็วันนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ของผมครับ อีกหนึ่งที่นะครับที่ราชบุรีสวนผึ้งนะครับ ชื่อลานกางเต็นท์ของผมชื่อว่าภูอิงธารแคมป์สวนผึ้งนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว ในส่วนของบริเวณลานกางเต็นท์ของผมเองทั้งหมดนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะรีวิวเนี่ยครับ ผมต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนลานกางเต็นท์ของผมที่มาเที่ยวมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ลานก็เปิดมาได้3เดือนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ที่มาอุดหนุนมาสนับสนุนลานกางเต็นท์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูโซนแรกก่อน นี่ครับ โซนแรกตรงนี้ก็จะเป็น แบบ ลานหญ้านะครับ จะมีลานหญ้า2ชั้นนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมบอกกันเลยว่า ผมจะไม่ตัดต่ออะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ จะเพื่อ ที่ไม่ตัดต่อเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศของลานเนี่ยทั่วๆทั้งหมด ผมจะไม่ตัดที่มุมตรงนี้สวยตรงนี้ไม่สวยจะไม่ตัดนะครับ จะให้ดูแบบเต็มๆนะครับมาครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นลานหญ้านะครับลานข้างบน นะครับ ก็จะมีพวก ปลั๊กไฟมีอะไรเนี่ยอยู่ตามเสาหมดเลยนะครับ ลานข้างบนตรงนู้นส่วนตรงนี้จะเป็นมุม ด้านโซน กอไผ่ก็จะมีร่มนะครับ ร่มไม้ ช่วงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ จะร้อนช่วงเที่ยง บ่ายๆไปแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะร่มนะครับ บริเวณถัดจากลานหญ้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นโซนกอไผ่ซึ่งตรงนี้ จะร่มรื่นมากๆนะครับ ก็จะร่มทั้งวันตรงนี้จะร่มทั้งวันจะไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ โซน ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่ลูกค้าชอบนะครับ เนี่ยซึ่งโซนตรงนี้นะครับ มันจะร่มทั้งวันนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ติดริมน้ำนะ ติดริมน้ำแต่ว่า มันจะอยู่สูงกว่านะครับ สูงกว่าน้ำ นะครับ ทุกโซนของเราเนี่ยก็จะมีพวกปลั๊กไฟ ให้ใช้เนี่ยเป็นจุดๆนะครับ ถ้าบางคนไม่ชอบริมน้ำกลัวเหมือนว่าน้ำจะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่โซนข้างบนอย่างนี้นะครับ แต่น้ำอ่ะตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยก็จะเป็นโซน ตรงนี้อีกหนึ่งโซนนะครับ แล้วก็ในโซนส่วนของข้างล่างริมน้ำนะครับ ก็จะมีโซน ริมน้ำฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนที่ลูกค้ามากางบ่อยนะครับริมน้ำอีกหนึ่งโซนนะครับ ซึ่งน้ำตอนนี้ของเราเนี่ยนะครับ ที่ลานกางเต็นท์ของเราเนี่ย น้ำมีทั้งลึกแล้วก็ตื้น เอาผมให้ดูช่วงตื้นนะ ช่วงตื้นเนี้ยครับ ก็ประมาณหัวเข่านะครับตากล้องลงน้ำมาเลยครับตากล้องลงน้ำมาเลยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
นี่ครับ น้ำก็จะประมาณ หัวเข่านะครับ ซึ่งแบบว่าเราพอเรา ลงไปนั่งแช่ มันก็จะเหลือประมาณอกเรานะ เนี่ยลองเดินดูเรื่อยๆครับ บริเวณน้ำที่ลูกค้าชอบถามว่าที่ร้านมีน้ำไหมอะไรแบบนี้ครับ น้ำมีนะครับ มีทั้งลึกและก็ตื้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะลึกหน่อย โซนมุมตรงนี้ก็จะลึกหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพวกเด็กๆก็ประมาณเอว ของน้องๆหนูๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โซนที่ลึก slow life หน่อยนะครับ นั่งชิลๆนั่งแช่ นั่งจิบน้ำมะตูมเย็นๆในน้ำนะครับ ก็จะมีสะพานที่ทำไว้ให้ลูกค้าแบบ ได้ถ่ายรูปกลางคืนก็ จะจุดเป็นตะเกียง เพื่อสร้างบรรยากาศให้มันดีขึ้นนะครับ
โอ้โฮ ลำบากชิบหาย
เฮ้ยตากล้องไปดู
<chuckles> โอ้โฮ
ครับตรงนี้โซนตรงนี้ก็น้ำยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นโซน ของเราเนี่ย น้ำจะไหลอุ้ยตรงนี้ลึก ตรงนี้เป็นหลุม นี่ครับก็จะเป็นน้ำไหลเป็นทางน้ำนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยของเรา มีไหลตลอดทั้งปีนะครับทุกคน น้ำมีแน่นอนทุกคนที่นี่ไม่ต้องกลัวครับที่หลังเรา เพราะคนกลัวว่า มาแล้วไม่มีน้ำเนี่ย มีน้ำนะครับ น้ำก็ประมาณหัวเข่านะ แต่ว่าแอ่งตรงเนี้ย แอ่งเนี้ย น้ำจะเยอะหน่อย เนี่ยครับ แอ่งเนี้ยน้ำจะเยอะหน่อยครับ ประมาณ นี่ครับ เลยหัวเข่ามาอีกนะครับ แอ่งนี้นะ ก็ เป็นลานน้ำไหลนะครับ แอ่งนี้แล้วก็ส่วน โซนที่ ไม่เคยว่างเลยของร้านเราคือโซนนี้ครับ โซนที่เป็นหินโซนตรงนี้นะครับ แต่ว่าหินตรงเนี้ย เหมาะกับลูกค้าที่มีพวกเบาะนอนหรือที่นอนหนาๆมาหน่อยนะโซน เพราะว่า มันจะเป็นหินหน่อยตรงเนี้ย นะครับแต่ลูกค้าหลายคนเนี่ย ก็กางได้นอนได้นะครับ ส่วน car camp เราจะให้จอดบริเวณนี้นะครับ ตรงที่มีท่อนไม้อยู่อะ car camp จอดตรงนั้นนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยนะครับ แล้วก็ ใกล้กับตรงที่น้ำมันไหลนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเรื่อยๆทั่วๆครับ นะครับน้ำของเรา ใส แน่นอนครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องปิงนะครับปิง ที่ราชบุรีที่สวนผึ้งนะครับผมบอกเลยว่า ไม่มีปิงสักลานนะครับ มันจะเป็นมีแค่พวกตัวหนอนน้ำแดงๆครับที่เกาะแต่ว่า น้องจะไม่ดูดเลือดเราไม่ได้นะครับเขาจะเกาะเฉยๆเขาอยู่ตามที่มันน้ำนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณโซนที่น้ำลึกมากดีกว่าครับ
โหทางดีๆมีไม่ไป
ตามมาตามมา
<chuckles>
แล้วก็โซนนี้อีกหนึ่งโซน จะเป็นมุมที่แบบเงียบสงบนะครับ มุมตรงนี้ที่ลูกค้าแบบ ชอบมากางเป็นมุมแบบที่เงียบๆไม่ค่อยมีคนมายุ่งนะครับ คือไม่มีคนเดินผ่านเต็นท์ที่เขาอะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนน้ำลึกเดี๋ยวผมมาดูลึกแค่ไหน
<chuckles> มันจะเปียกไหมเนี่ย <chuckles>
น้ำลึกน้ำลึกจะถึงเอวแล้วอะ มุมนี้เป็นมุมที่ลูกค้า ชอบมาเล่นน้ำกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีใครมีเด็กมาด้วยเนี่ย เรามาระวังนิดนึงนะครับอย่าให้น้องมาเล่นน้ำตรงนี้นะ เพราะว่า น้ำตรงนี้ลึกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับตรงนี้
รองเท้าบิน
ดูครับตรงนี้เดินมาก็ เอว ตรงนี้เอวนะครับ ตอนนี้ ลึกลึกจริงๆ เดี๋ยวตรงที่น้ำลึกเดี๋ยวผมส่งตัวแทนผมไป
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวผมส่งตากล้องผมไปตรงที่น้ำลึก
โอ้โหปาก โอ้โห
มา เดี๋ยวผมส่ง ตัวแทน ผมไปนะครับตรงที่น้ำลึกตรงนี้ครับน้ำมันใสเนี่ยนะครับทุกคน มันมองเหมือนว่ามันไม่ลึกนะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันลึกมากนะครับ เดี๋ยวผมส่งตัวแทนผมขึ้นไป ไปรีวิวให้ลูกค้าหน่อย <laughs> ลึกลึกครับทุกคนบอกให้ นี่ครับก็เป็นมุมที่ลูกค้าเนี่ย ชอบมาโดดเล่นน้ำกันนะครับมุมเนี้ย เพราะว่ามุมเนี้ยจะเป็นโซน น้ำลึกน้ำลึก เดี๋ยวโดดลงมาเลย ให้ลูกค้าดูใต้น้ำหน่อย นี่ครับ เป็นไง
อยู่ดีก็ อยู่ดีก็เย็น
<laughs> มุมเนี้ยครับ มันเป็นมุมโซนที่น้ำลึกมากนะครับ มิดหัวประมาณ2 เมตรนะครับ มุมเนี้ยทุกคน
ได้เลยอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวให้น้องลงไปนะครับน้องสูง160นะครับ ใช่ป่ะเต่าสูง160ใช่ป่ะปล่อยตัวลงไปดิ
160 กว่าแล้ว
นี่ครับ ลึกนะครับตรงนี้ลึกเลย
ขนาดยืนนะ
นี่ครับ ก็เป็นโซน น้ำลึกของลานเรานะครับก็เดี๋ยวพาไปดูส่วนต่อไป ไปดูห้องน้ำ
หนาว
<laughs> นั่นแหละเนี่ยครับตรงเนี้ยคือ มันมองเห็นพื้นนะทุกคนน้ำมันใสจนมันมองเห็นพื้นเลยครับซึ่งมองแล้วดูเหมือนไม่ลึกแต่จริงแล้วมันลึกมากนะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินดูโซนข้างบนนะครับตรง ห้องน้ำนะครับ คลิปนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแบบ บรรยากาศแบบเต็มๆไปเลยนะครับ ว่า แต่ละมุมของลานเราโซนน้ำลึกน้ำตื้นของลานเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็มีมุมตรงไหนที่ น่ากางเต็นท์บ้างนะครับโซนมุมตรงนี้นะครับ มันจะร้อนแค่ช่วงเช้านะครับถึงตอนเที่ยง หลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับเพราะว่าแดดจะหลบไปฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับ นี่ครับบริเวณ มุมนี้นะครับที่ ลูกค้าชอบมากางเต็นท์กันนะครับ ส่วนลูกค้าที่มากางเต็นท์ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะทุกคน ผมกางเต็นท์นอนเป็นเพื่อนลูกค้าอยู่ข้างบนเนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ในมุมในโซนของ ห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด8ห้องนะครับแยกชายหญิงหลังละ4ห้องนะครับ น้ำอุ่น ที่นี่ไม่มีนะครับ น้ำอุ่นที่นี่ไม่มี แล้วก็บริเวณลานเราก็จะมีร้านค้านะครับ อาหารตามสั่ง ส้มตำยำลาบนะครับเครื่องดื่มหมูกระทะอะไรพวกนี้ มีหมดนะครับแล้วก็อันนู้นคือแม่ครัว ของเรา เข้าทรงอยู่นะครับวันนี้หวยออก เนี่ยมาดูโซนห้องน้ำนะครับ โซนห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำทั้งหมด8ห้องนะทุกคน แยกชายหญิงนะครับแล้วก็รบกวน ลูกค้าเวลามาเข้าห้องน้ำก็ นี่ครับเปลี่ยนรองเท้าหน่อยเนาะ สงสารคนล้าง นี่ครับห้องน้ำ แยกชายหญิง8ห้องนะครับ น้ำที่เราใช้อาบที่นี่นะครับเป็นน้ำประปานะครับไม่ใช่น้ำจากลำห้วยนะครับ น้ำจากลำห้วยเนี่ยก็คือจะใช้แค่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เนี่ยบริเวณข้างบนก็ หญ้าเขียว ร่มรื่นนะครับทุกคน ส่วนที่ลานเราเนี่ย ก็จะมีต้นมะม่วงพวกนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากกินมะม่วงก็ เดินมาเด็ดได้เลยนะครับ เด็ดกินได้เลยแต่ว่าเผื่อเหลือให้กับคนข้างหลังบ้าง นะครับนี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศของลานกางเต็นท์ของเรานะครับ ภูอิงธารแคมป์ สวนผึ้งนะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับ วงเวียนวัดห้วยม่วงนะครับถ้าหากว่าใครมาไม่ถูกก็ มา ตามเปิด GPS นะครับใน Google Map พิมพ์ว่า ภูอิงธารแคมป์สวนผึ้งได้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ สดชื่นนะครับทุกคน โอเคครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ ที่ สวนผึ้งภูอิงธารแคมป์นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ สนับสนุนเราก็แค่มาเที่ยวมากางเต็นท์ที่แคมป์ของเรา นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย